สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องผออิตาลีนะคะ วันนี้ วันนี้เราจะมาหัดพูดภาษาอิตาเลียน ในการถามว่าคุณสบายดีไหม ภาษาหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า how are you ใน dialogue สองสอง dialogue นะคะ คืออันแรกคือถ้าสบายดีกันทั้งคู่ เราจะเริ่มกันเลยนะคะ Come stai?
Bene, grazie a tu.
Bene, grazie. อันนี้คือ dialogue แรกนะคะ ก็คือ คุณสบายดีไหม ฉันสบายดี ขอบคุณ แล้วคุณล่ะสบายดีไหม อีกคนก็บอกว่าสบายดี แล้วอีก dialogue หนึ่งนะคะ ในกรณีที่ไม่ค่อยสบาย ค่ะ ในใน dialogue ที่สองนะคะ กรณีที่คนหนึ่งไม่สบาย เริ่มกันเลยนะคะ Come stai?
Non tanto bene.
อ่า Perché come mai?
Stamattina ho avuto un mal di testa.
Spero che ti passerà presto.
Grazie.
ก็ก็คือกรณีนี้คืออ่าน้องเขาจะไม่สบายนะคะ คือมีปวดหัวตอนเช้า ทีนี้เขาบอกว่าเขาปวดหัวตอนเช้าพอเราถามว่าเป็นอะไรคะ ปวดหัวค่ะตอนเช้า เราก็เลยบอกว่า ฉันหวังว่าคุณจะหายหายเร็วๆ ก็คือ I เหมือนกับว่า I wish you get better soon ฝากเอ่อฝากวิดีโอของของช่องผออิตาลีด้วยนะคะ เดี๋ยววันหลังเราจะมาอ่าหัดพูดภาษาอิตาเลียนในแบบต่างๆอีก เอาแบบง่ายๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ